มาบ้าน BROKER กล่องแรกนะครับ เป็นเขียวขาวฟ้านะครับเขาจะเขียนว่าอะไร เขียนว่าอะไร Did you read the fine print หมายความว่าคุณได้อ่านคู่มือหรือยัง <laughs> คุณได้อ่านคู่มือหรือยังไม่ครับ ไม่อ่านครับ ไม่อ่าน <laughs> นะครับแล้วก็นะครับนี่รูปภายในบ้านฮะนี่เป็นรูป land นะครับนี่ สวยดีนะครับ สวยดีโอเคนะครับ คลี่คู่มือดูสินะครับนี่สวยฮะเป็นขนนกนะครับ The Brokers นะครับโอเค Spara Adjudicator นะครับBroker Hideout Skybridge Tower Celestial Regulator นะครับ Backstreet Bruiser Backup Agent Dapper Rocks นะครับ Broken Wing Revelation of Power Zip Out Slip Out the Back อันนี้ก็เก่งนะครับเก่ง Exotic Pet Lagera The Magpie แล้วก็ Soul of Emancipation โอ้โหไล่7ได้57ผมไม่รู้ราคาแล้วก็เนี่ยครับ Jaxis the Trouble Maker นะครับดูซิว่าราคาเท่าไหร่นะครับ12 บาทครับ12 บาท4 32 12 บาทนะครับ 95ครับผมตีไป95แล้วกันจริงๆใบนี้ราคาไม่ค่อยมีนะครับแต่ว่าก็ตามนี้แหละครับบวก95ถือว่าซองแรกก็พอไหวนะครับพอไหวไม่ได้ฟู่ฟ้าอะไรนะครับมานะครับซองที่2ครับผม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไม่มีโอ้ยมาแล้วมาแล้วผมกำลังนึกอยู่เลยว่าทำไม an offer you can refuse ถึงไม่ออกออกแล้วนะครับใบนี้75 บาทใส่ไปเลย uncom 2แล้วก็ปั๊บ Structural Assault นะครับนะครับนี่12 บาทครับบวกไป12 บาทStructural Assault นะครับแล้วก็ an offer you can refuse 75 บาทครับ194ครับเป็น uncom ที่ราคาแพงกว่า rare อีกถือว่าดีมาก มาต่อครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไม่มีฟอยฮะ uncom 1 Cormela uncom 2 Knockout Blow นี้ผมชอบมากเก่งมากโคตรโกง uncom 3แล้วก็มาแล้วไหม mythic Ob ไหม Ob Nixilis Ob Nixilis 77 Titan of Industry ครับผมโอ้ mythic มาแล้วนะครับ180โอเคฮะ374 มานะครับมา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไม่มีฟอยล์ฮะ uncom 1 uncom 2 uncom 3แล้วก็ rare เบอร์260 land โอ้โห สุดยอด โอ้แซนเดอร์เราครับผมโอเค เย้ บวก330มา704 บาทแล้วโอ้โหสุดยอด สุดยอด700นะครับต่อมาครับซองที่5นะครับซองที่5มาครับมา1 2 3 4 5 6 7เฮ้ย8 9 foil ฮะ uncom 1 uncom 2 uncom 3แล้วก็ mythic มา Ob Nixilis 145 Fire Licking อันนี้เจ็บแน่นอน 0.5 5 35 15 บาทนะครับบวก15 บาทโอเค719เหลืออีก1ซองครับเหลืออีก1ซองเหลืออีก1ซองนะครับซองสุดท้ายมาดูซิว่าจะถึงพันเปล่า1 2 3 4 5 6 7 8 9มีฟอยล์ครับผมเอาละโว้ยเอาละโว้ย foil rare นี่กรี๊ดนะ ลีมูซีนไปเลยครับไปเลยครับลุ้นฟอยล์ดีกว่า rare มา rare มา foil mythic แม่เจ้าเอามา ออฟ โอ้โห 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 เอลเป็ดฟอย400โอ้ยใช้ได้อยู่ไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียดผมนึกว่าจะหลักพัน 400โอเคครับ400 400ได้อยู่นะครับเลขสวยมาก1119นะครับส่วนไอลีมูซีนข้างหลังเนี่ย ไม่ต้องหาราคาเลยก็ได้ครับ12 บาทครับ4 32บวก12 บาทตอนนี้คือ1131โอ้ยสุดยอด1131นะครับโอ้ Did you read the fine print? No ครับ <laughs> Ob Nixilis นะฮะผมอยากได้ Ob Nixilis ครับผม เต่าฟ้าอุ้ยเจ็บไหมเนี่ยจะเจ็บไหมเนี่ย เต่าฟ้าจะเจ็บไหมเนี่ยกลัว กลัวอยู่นะครับกลัวกลัวมากว่าเต่าฟ้าจะเจ็บหรือเปล่านะครับ Seed Booster นะครับอันนี้เป็น Family Booster นั่นเองโอเคมาปาร่า BROKER Hideout Botanic Plaza BROKER Initiate Backup Agent Inspiring Most Wanted Dapper นะครับ Speakeasy Server นะครับฟอยสีดำฮะ Knockout Blow เก่งโคตรนะครับ Suspicious Bookcase เฮ้ย reprint นี่หว่า Suspicious Bookcase นะครับแล้วก็ Broker Charm นะครับตรงสีมา Broker Ascendancy ตรงสีตรงบ้านเลยครับแล้วก็ อีกแล้วเหรอ โอ้โห ไอ้บ้ากำลังจะพูดเลย Sanguine Spy มาอีกแล้วฮะ โอ้โห ใบที่ 4 แล้วมั้ง ใบที่ 5 แล้วมั้งครับ โอ้โห BROKER Ascendancy 65 บาท โอเค บวก 65 อันนี้เริ่มต้นโอเคนะ หลักร้อยใช้ได้อยู่นะครับ ใช้ได้อยู่แต่จริงๆแล้วใบมันไม่ค่อยดีนะครับผมว่า มา ซองที่ 2 นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะครับ uncom 1 uncom 2 uncom 3ครับ แล้วก็ Shadow of Mortality Land สวยนะครับเนี่ยฮะสวยมากนะครับ8 3 24 24 บาทครับ บวก 24 127 อันนี้ซองที่ 2 นี่คือเจ็บนะครับ อันนี้คือเจ็บ ซองถัดมาซองที่ 3 ของบ้าน BROKER กล่องที่ 2 นะครับ มา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ไม่มีฟอยล์ฮะ uncom 1 uncom 2 uncom 3ครับ แล้วก็ rare เบอร์ 41 โอ้ย Errant Street Artist อันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ คิดว่าไม่ค่อยเท่าไหร่ 45 บาท อ๋อ โอเค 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 45 บาทนะครับ บวก 45 พอมีราคาแฮะ ตอนนี้ 172 ก็ยังเจ็บอยู่ครับ ยังเจ็บอยู่นะฮะ ตอนนี้ยังเจ็บอยู่ ต่อมาครับ ซองที่ 4 ครับ เริ่มรู้สึกไม่ค่อยดีนะครับ ใจคอไม่ค่อยดีนะครับ มาพี่ออบครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 uncom 1 uncom 2 uncom 3พี่ออบมา multicolor ครับ คาบาเลติ Ascendancy อุ้ย land เขียวสวยนะครับ คาบาเลติ Ascendancy เจ็บฮะ 0.5 ครับ 15 บาท ยังเจ็บอยู่ ไม่ไหวเลยฮะ ไม่ไหว ผมก็นึกว่าเลย land คาบาเลติอะไรอย่างเงี้ยคุณพิชนอบอกว่าภาพเหมือนแก๊งลำวง <laughs> อายุ 15 บาท ก็มาเป็นสาวลำวง 3 4 5 6 7 8 9 10 ไม่มีฟอยล์แล้ว uncom 1 uncom 2 uncom 3 แล้วก็ land แม่เจ้า land มาอีกแล้ว โอ้ยโอ้ยดีใจสุดๆ โอ้ย land มาแล้ว Spara Headquarters รอดแล้วครับ 360 สีนี้แพงแพงกว่าด้วยนะครับ บวก 360 บวก 360 รอดแล้วไหมรอดแล้วไหม547 ยังไม่รอดนะครับ ต่อมานะฮะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 มีฟอยอุ้ย เฮ้ย ฟอย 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 ฟอยกิว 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 แดง อุ้ย Arcane Bombardment โอเค นะครับ แล้วก็ rare uncom ธรรมดา โอเค Camellia Greymoor Thief นะครับ Arcane Bombardment โอเค5เหรียญ5 35บวก150ประมาณ700ประมาณ700ถ้าประมาณ700ผมถือว่าพอไหว พอไหวนะครับพอไหวมันขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆนะซื้อกล่องมาเท่าไหร่นะครับ นี่คือ6ซองสุดท้ายของวันนี้นะครับ Did you read the fine print? No ครับผมนะครับมา Ob Nixilis ไอเต๋าฟ้าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวมาดูกันว่าจริงหรือไม่จริงฮะ จริงไม่กลัว กลัวไม่จริงนะครับ มานะครับ มาเริ่มกับ Family Booster นะครับ สปาร่า BROKER Sky Bridge BROKER BROKER Halo นะครับ Broken Wing Kill Shot Refill uncom 3นะครับ แล้วก็ ขาว S Sanctuary Warden โอ้ย mythic ครับผม mythic แต่อันนี้อาจจะไม่มีราคาเท่าไหร่ แล้วก็ Cut off the Profit โอเค ได้ mythic ก็สบายใจแล้วฮะ 75 บาทเองครับ 75 บาท เริ่มที่ 75 บาท โอเคนะฮะ Cut off the Profit นะฮะ บวก 20 นะครับ เริ่มต้นมา 95 บาทยังไม่แตะร้อยครับ อันนี้น่ากังวลมากๆนะครับ ราคาอาจจะเปลี่ยนแปลงไปแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เอาละครับ มีฟอยล์ครับ Slip out the bag นะครับ นี่เป็นฟอยล์นี้ด้วยนะครับ เป็นฟอยล์ขอบไอ้นี้ด้วย ขอบกิวนะครับ และ246ดาวดาว Unlicensed Haste นะครับ แล้วก็ เอาแล้วไง เอ้ย Ob Nixilis มาอีกแล้วนะครับ Ob Nixilis คู่กับ Unlicensed นะฮะ Ob Nixilis มาอีกแล้วตัวเดิมฮะ83 24 บวกไป 24 บาท อ่ะ119 นะครับ แล้วก็ Ob Nixilis ผมจำราคาไม่ได้ ก็บวกไป 240 นะครับ อ่ะ ตอนนี้คือ 359 359 นะครับ ปั๊บต่อมาครับผม ซองถัดมา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ไม่มีฟอยล์ uncom 1 uncom 2 uncom 3 แล้วก็ multi ครับผม Ziatora Envoy โอเค Ziatora Envoy ฮะ15 บาท บวก 15 บาทนะครับ 0.5 นะครับ 0 0.5 มานะครับ มาซองถัดไปนะครับ อันนี้ยังไม่รอดนะครับ ต้อง land มาครับ land มา ขอ land เยอะๆ 1 2 3 4 5 6 7 8 9ไอ้มีฟอยล์เว้ย uncom 1 uncom 2 uncom 3 ลิเวเทีย ลิโก้ Streetwise Mentor นะครับ แล้วก็ foil common Light Them Up แล้วก็ land Mountain สวยงาม บวก 15 บาท ตอนนี้ 389 เอง เริ่มหวั่นใจแล้วครับ Ob Nixilis อ่ะ Ob Nixilis 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 Ob มา เริ่มจะเหนื่อยแล้วครับ Ob ดำครับดำ เอาอีกแล้วเหรอ Sanguine Spy ไอ้บ้า ใบที่ 6 แล้วมั้งครับ บวก 12 นะครับ ตอนนี้ 400 เอง เหลือซองสุดท้ายแล้ว จะเจ๊งหรือเปล่า เออ เจ๊งไหมเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เฮ้ย มี foil ฮะ uncom 1 Obscura Charm สวยมาก uncom 2 uncom 3 Psychic Pickpocket มา Ob ขาวครับ เอลเป็ด เอล ไม่ใช่ละ แซง โอ้ยมาอีกแล้ว Sanctuary Warden ครับผมมาอีกแล้วนะครับ มีมาอีกแล้ว 95 บาทไม่รอดนะครับ มี mythic 2ใบแต่ไม่รอด บ้าไปแล้วนะฮะตอนนี้ 496 นะครับ เรามา recap กันนะครับ recap กันนะครับ กล่องแรกนะครับของ BROKER นะครับนี่กล่องแรกของ BROKER นะครับ มีลีมูซีน มีเอลเป็ด foil นะครับ มี land มี mythic 2ใบนะครับ มี mythic 2ใบมี land ด้วยนะครับทำให้กล่องแรกนี่แบบว่ารอดสุดยอดนะครับ มี uncom ด้วยนะครับเนี่ยเท่ากับว่าถ้าไม่นับ uncom นะครับ ถ้าไม่นับ uncom ก็มี 8 สล็อตเหมือนเดิมนะครับ8สล็อตเหมือนเดิม แล้วก็กล่องนี้มันมี uncom โหดมาด้วยนะครับ ก็เลยนับเป็น 9 สล็อตนะครับ นะฮะส่วนกล่องที่2นะครับ ก็มี mythic 1ใบนะครับ แล้วก็มี land มาด้วยนะครับ อันนี้จะมี7สล็อต แค่นั้นนะครับ ไม่มี foil rare เพิ่มมาแต่อย่างใดนะครับ ส่วนกล่องที่3นะครับ อันนี้ฮะ ก็มี 8 เหมือนกันได้ foil rare เพิ่มมาอีก1ใบนะครับ มี mythic 2ใบ พูดง่ายๆก็คือเฉลี่ยแล้วนะ ผมได้ mythic เยอะนะทั้งลังนะครับ ได้ mythic เยอะกว่ากล่องละ1ใบ นะครับ คือ ได้มากกว่าธรรมดานะครับ เพราะมันมีกล่องเมทรอสอยู่อันหนึ่ง5ซองเป็น mythic หมดเลย5ซองนะครับ ในคลิปที่แล้วถ้าเพื่อนๆเคยดูแล้วนะครับ กลุ่มพูดคุยนะฮะ MTG และ MTG Arena คนเล่นมือใหม่ ไม่มีซื้อขาย ฝากเพื่อนกดไลค์ให้ด้วยนะครับ กดไลค์เยอะๆนะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ฝากแชร์ด้วยนะครับ แชร์ที่เฟซตัวเองเฟซเพื่อนอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็ กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้จุ๊กกุ่ยไปแล้วนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ จุ๊กกุ่ยน้องแมว bye bye สวัสดีครับทุกท่าน bye bye ครับ นะครับ ไปแล้วนะฮะ
สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ แชร์ คอมเมนต์ Subscribe สวัสดีครับ